พี่โอมเรียกมิกมามีอะไรหรือเปล่าครับ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว น้องโอมครับมีอะไรอ่ะก็รีบรีบพูดหน่อยนะครับพอดีพี่อ่ะจะไปส่งน้องมิกที่บ้าน
นี่สรุปมิกจะกลับบ้านกับครูอาร์มใช่ปะ
แล้วพี่โอมมีอะไรหรือเปล่าครับ
ตอนนี้พี่ไม่มีอะไรจะพูดกับมิกแล้ว
เอาพี่โอม
ปล่อยมิก
โอ้ โอม ไม่ใจเลยอ่ะ โอม ทำไมไม่ใจเลยอ่ะ น้องมิกครับ พี่ว่านะ เรากลับบ้านกันเถอะ
ครูครับ ครูลองใช้สมองครูคิดดูดีๆนะ คนมาชอบผมมีทั้งผู้หญิง มีทั้งผู้ชาย แต่ผมก็ไม่เอา เพราะผมมีคนที่ผมชอบอยู่แล้ว
แล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่พูดอย่าอาจารย์ว่า ให้หนูโดนฝ่ายปกครองเรียกอะ
สรุปว่า ใครจะไปส่งน้องมิกที่บ้าน
ถ้าดูจากสารรูปของครูกับผมนะ ต่อไปเนี่ย หน้าที่ไปส่งมิกที่บ้านเป็นของผม
มันต้องใจใจหน่อยดิวะ
มิกกลับบ้านกับพี่เดี๋ยวนี้
พี่โอน้องแนนน้องแนนมารถเมล์นะน้องแนนจะกลับยังไงอะ
น่าจะเลิกปากแข็งตั้งนานนะ คนนี้ต้องบอกเลยว่า ถึงตัวจะดำแต่การกระทำสีชมพู
น้องก็เป็นอะไรเจ็บขาเหรอทำไมต้องขี่กันน่ะ ครู
ไปไหนแล้ววะ
ครูมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ครูก็ต้องคู่กับครูนะคะ
แล้วอีกแล้วอีกแล้วตลอดเลย
โอเคค่ะครูโอเค จะไปไม่ไป
ไปค่ะ
ไปค่ะ